สวัสดีครับอยู่กับช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้อง
อ้าว หนึ่ ง
สวัสดีชาว YouTube
สอง สาม
อันนี้หมู่10ของเราได้หมู่10
มา
เนี่ยยังไม่เตรียมพร้อมเลย ยังเหลือเยอะแยะ
กรรมการที่ปรึกษา อาจารย์ครับมา
อันนี้อยู่หมู่10ผมอยู่หมู่10นะผมก็ต้องมาถ่ายคู่กับหมู่10ไม่เป็นไรนะไม่ยังนะไม่ยังไอ ไขมันรีดไขมันออกเตี่ย <laughs> รีดไขมันออก <laughs> ไขมันละลายแล้วเด้อ อันนี้เป็นงานในประเพณีแห่ อะไรแห่นางสงกรานต์บ่แห่นางสงกรานต์
ไปนั่นเนี่ย
เอาลายตั้งหรือลายนอน
เอาไล่ได้เอาไล่นอนครับมันยัง
ลายนอนบ่ เด้อ ก็หนึ่งสอง โอเค ในมุมนี้ก่อนนะพี่น้องนะ เห็นครบๆกันทุกคนอันนี้หมู่10ของเราเด้อ นี่
โอ้ยเดี๋ยว
เย้ <laughs> ไม่ใช่10บ่ มันต้อง10ตัวเนาะ มันต้อง10ตัว งานยังไม่เริ่มนะพี่น้องนะอันนี้คือการเตรียมการไว้ก่อน
มานี่มานี่
เขาให้อภัยแล้วเขาให้อภัยแล้ว <laughs> ให้อภัยกันแล้วเลย
เครียดแล่นไปหรอก
มีอีกหลายขบวนนะไม่ใช่มีขบวนเดียวเด้อ ขบวนนู่นมันถึงนู่น มีหนึ่งสอง สอง สาม พ่อผู้ใหญ่มีกี่หมู่ สี่หมู่ มีหนึ่งสอง สาม สามสี่ตรงโน้นนะสี่หมู่ตรงโน้น แล้วตอนนี้ยังงานยังไม่เริ่มต้องรอให้เราเชิญพกค่ำกว่านี้ก่อน เนี่ย ได้ยืนรอเพียบเลยเนี่ย เข้าร่มก่อนชวนกันเข้าร่มแล้ว พ่อผู้ใหญ่สายถอน <laughs> อันนี้ผู้ใหญ่บ้านด้วยนี่ผู้ใหญ่บ้านหมู่10โอ้ ได้อะไรมาเยอะแยะ ปิดฝาน้ำหน่อยปิดน้ำหน่อย ยังแดดลมตก เดี๋ยวเย็นๆจะถ่ายดูอีกทีนะพี่น้องนะถ่ายตอนนี้โทรศัพท์มันร้อนมากเลยตั้งขบวนไม่เสร็จกัน เดี๋ยวพาไปดูขบวนข้างหน้า ขบวนนี้ ชักภาพกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ว่า ถ่ายได้ ได้ทำไมจะไม่ได้
ได้เขาบอกว่าได้นะ
อุ้ย เดี๋ยว กล้องเลยกล้อง ล้างเอาเลยเลย ไปแล้ว มีอีกขบวนนึงมีอีกหมู่หนึ่งนี่มีอีกหมู่ เดี๋ยวดูก่อน อันนี้หมู่อะไรนะ อันนี้อีกคณะหนึ่งคณะเมื่อกี้นี่กัน เดี๋ยวต้องถามก่อนถามใครเนาะ อันนี้หมู่ไหนหมู่เก้าบ่ ร้อนแล้วเด้อพ่อผู้ใหญ่เด้อร้อนแล้วเด้ออันนี้หมู่ไหนหมู่เก้าบ่
หมู่เก้าจ้ะ
หมู่เก้านี่หมู่เก้านะครับเด้อ กำลังจะตั้งขบวนกันแล้ว นี่หมู่ที่เก้า มีนกยูงคู่นุ่น สาวสวยๆนั่งรออยู่
ไม่ได้เลย
นั่งรออยู่รออยู่ รอจัดขบวนอยู่ ยังไม่เสร็จกันนะ ยังไม่ได้เวลา
ขบวนออกมาตั้งเลยนะครับ
ขบวนบอกมาตั้งนะ
ขบวน
รอมาตั้งแล้ว
ขบวนของเทศบาล รถพระพุทธรูปขบวนนางรำ ขบวนชมรม
ไม่ที่นึง
ขบวน
อีกคณะหนึ่ง
เชียงยืน หลังจากนั้นจะเป็นหมู่เก้า
อันนี้
หมู่10
อันนี้หมู่ไหนไม่รู้นะ เดี๋ยว
หมู่สี่นะครับ
ถามก่อน
ขอให้แต่ละหมู่บ้าน
อันนี้หมู่ไหนนี่ อันนี้หมู่ไหนเนาะนี่ หมู่ไหนครับ ของเทศบาลนะครับของเทศบาลเป็น ของเทศบาลโดยตรงไม่ใช่หมู่ไหน เป็นของกลุ่มฝั่งโน้นฝั่งโน้นขยับไปโน่น กำลังจะตัดตั้งขบวนกันนะ เนี่ย โคตรจะอากาศร้อนมากเลยเด้อพี่น้องเด้อ นะดูภาพบรรยากาศไปก่อน ดูภาพบรรยากาศไปก่อนเด้อ นะ ไม่ใช่ผีตาโขนนะพี่น้องนะ ไม่ใช่ผีตาโขนไม่ใช่อะไรเด้อ ไม่ใช่ผีตาโขนไม่ใช่อะไรเด้อ ไปแล้ว โอเคมาตั้งขบวนกัน กำลังจัดแถวกันอยู่ เดี๋ยวจัดขบวนแล้วไปถ่ายดูอีกทีนะพี่น้องนะ อันนี้รอเขาตั้งขบวนก่อน ไปดูเขาตั้งขบวนกันเอาออกมาแล้ว เขาเรียกให้ออกมาแล้ว ให้ความร่วมมือด้วยครับมันร้อนนะ หนูน้อยนะ หนูน้อยชี้หน้าชี้หลังแล้วมันร้อนอยู่ด้วย
นี่แหละ เข้าแถวดีๆ โอ้ยหลานอะไร
มันร้อนเนาะ
ต่อท้ายนางรำนะครับต่อท้ายนางรำ
หันหน้าไปดูกล้องก่อนโอ้ยสอนแต่หุ่น
ฝั่งนี้ฝั่งนี้จ้า
ข้าจะสอนแต่หุ่นยนต์เพิ่นอยู่นั่นล่ะ
กลัวหุ่นอยู่ว่ะ
ยื่น
ดูกล้องดูกล้องดูกล้องเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้หุ่นยนต์
เพื่อความร่วมมือนะครับ
หันหน้ามา
เราเสียเวลามา เยอะแล้ว
โอ้ยหันมาเนี่ยหุ่นยนต์หน่อย หันหน้ามาให้ย่าถ่ายรูปก่อน
มันเป็นห่วงหุ่นยนต์อยู่ที่
ต่อท้ายขบวน รถแห่พระพุทธรูปนะครับรถพระพุทธรูปนะครับ
กำลังตั้งขบวนกันนะพี่น้องนะ กำลังตั้งขบวนกันอยู่ อันนี้เป็นของเทศบาล อันนี้ของเทศบาล อันนี้จะเป็นของหมู่เก้า ต่อไปหมู่เก้าเนี่ยกำลังเรียกกันมาตั้งขบวน มามามาสาวๆสวยๆรุ่นไหนมาตั้งขบวนกันก่อน อ้าวใครนำหน้าใครอยู่หน้าอยู่หลัง ฮาวฮาวไว้ว่าเจ้าห้าวห้าวไว้ว่าใช่สนุกสนุกใช่ป่ะ อันนี้สาวเทศบาลเนี่ย เทศบาลเดี๋ยวไปพาไปดูอีกทีมงาน อันนี้จะเป็นขบวนหุ่นนะพี่น้องขบวนหุ่น มีคุณตาคุณยาย มีคุณตาคุณยายด้วย ไปไหนลูกพี่ไปเลย นะ หลบรถยับอยู่เมื่อกี้ไม่ใครไม่ไหม
รบกวนใส่หุ่นให้หน่อยครับพ่อนว่า รบกวนใส่หุ่นให้
ใส่ยังไง
ให้เขานั่งลงแล้วก็สุบใส่เขา
ใคร
ยกสุบใส่ใช่ไหมครับ
ใช่ล่ะ
เนี่ยครับ ยังนั่งลงแล้วก็ยก
นี่ว่านี่ป่ะใช่ล่ะ
เดินมันก็ได้ครับ
โอ้ยยืนก็ได้เพิ่นไม่ได้ใส่เตะ อันนี้ป่ะ
เอาไปในหุ่นแล้วเนาะ นั่งลงเปียก
โอเค ครับเชิบใส่หุ่นให้ด้วยเด้อ
ขอบคุณครับ
เสร็จยังได้ป่ะใครอีก
ใส่แขน ไม่เอาแขนเข้าไปด้วย
แต่ไม่เข้าเด้ออันนี้ใส่ป่ะ อันนี้ใส่ป่ะ ไว้จังเลยมันอืดอัดหายใจบ่ออกมันป่ะ อันนี้เป็นขบวน ใครปล่อยรถมาฝั่งนี้โอ้ ทำไมไม่กักรถไว้ปล่อยรถใครปล่อยรถมา ใส่หุ่นให้เรียบร้อยว่ารอก่อนก็ว่ายังไม่ใส่ มันร้อนหายใจไม่ออก ยัง อยู่เทศบาลก็อย่างนี้แหละพี่น้องเอ้ยสนุกสนานกัน มีเรื่องสนุกสนานกัน ทั้งปี ทั้งปีทั้งปี มีเฮทั้งปี อันนี้ หลบรถหน่อยครับ มาแล้ว อันนี้ขบวนไหนไม่รู้ สภ.สว่าง วัดสบัว ไปไหนเนาะ ของหมู่ไหนเนาะนี่ หมู่ไหนเนาะ กำลังตั้งขบวนนะ รถ หนึ่ง สอง สาม สี่ กำลังถึงหมู่ 10 เดินมาถึงหมู่ 10 อีกแล้ว กลับเดินไปเมื่อกี้ กลับมาถึงหมู่ 10 อีกแล้ว คลิปหน้าเจอกันใหม่นะพี่น้องนะ คลิปนี้รู้สึกว่าโทรศัพท์มันจะร้อนมาก คลิปหน้ารอตั้งขบวนเสร็จแล้วแห่มาค่อยมาดูกันอีกทีนะ พี่น้องนะ สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับ กับออมสินออนทัวร์ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ